สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวไทยทิปทุกๆท่าน เคยรู้สึกไหมคะว่าชีวิตมันเหมือนถึงทางตัน แบบว่าอายุเลยเลขสามมาแล้ว หรือบางคนอาจจะแตะเลขสี่แต่รู้สึกว่าฉันยังไม่ได้ทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่เลย หรือบางทีก็คิดว่าถ้าจะเริ่มใหม่ตอนนี้มันจะสายไปหรือเปล่า ฉันเองก็เคยรู้สึกแบบนั้นเหมือนกันนะคะ มีช่วงหนึ่งที่รู้สึกว่าเวลามันผ่านไปเร็วมาก แต่สิ่งที่อยากทำยังไม่ไปถึงไหนเลย วันนี้ก็เลยอยากลองชวนทุกคนมาจินตนาการสนุกๆกันค่ะ ลองนึกภาพว่าถ้าอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ นักวิทยาศาสตร์ที่เปลี่ยนโลกด้วยทฤษฎีสัมพัทธภาพ ต้องมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ตอนอายุ สี่สิบ ปีในยุคสมัยนี้ เขาจะทำยังไง จะยังคงเป็นไอน์สไตน์ที่เรารู้จักไหม หรือเขาจะต้องเจอกับความท้าทายใหม่ๆ ที่เราคนยุคนี้เข้าใจกันดี ก่อนจะไปจินตนาการว่าไอน์สไตน์จะเริ่มใหม่ยังไง เรามาทำความรู้จักเขากันก่อนสักนิดหนึ่งนะคะ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เกิดในเยอรมนีในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า เขาเป็นเด็กที่ไม่ได้พูดเก่งตั้งแต่เล็กๆ คุณครูเคยบอกกับเขาว่าเขาช้าและคงไม่ประสบความสำเร็จ แต่ใครจะรู้ล่ะคะว่าเด็กคนนี้จะกลายเป็นหนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ในวัย ยี่สิบหก ปี เขาได้เขียนทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษออกมา ซึ่งมีสมการที่ทุกคนรู้จักกันอย่างความสมมูลมวลพลังงาน หรือ E เท่ากับ เอ็ม ซี ยกกำลังสอง สมการนี้เปลี่ยนความเข้าใจของมนุษย์เราเกี่ยวกับพลังงาน มวลสาร และเวลาไปเลย จนทำให้เขาได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด และกลายเป็นสัญลักษณ์ของความอัจฉริยะ แต่ที่น่าสนใจนะคะ ก็คือก่อนที่เขาจะดัง เขาทำงานเป็นเสมียนในสำนักงานสิทธิบัตรที่สวิตเซอร์แลนด์ ใช่ค่ะ ไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ในห้องแลบ แต่เป็นพนักงานนั่งตรวจเอกสารธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง แล้วถ้าเราย้อนเวลาไป สมมุติว่าไอน์สไตน์ไม่ได้เริ่มต้นตอนวัยรุ่น แต่ต้องมาเริ่มใหม่ตอนอายุ สี่สิบ ในยุค สองพันยี่สิบห้า ล่ะ เขาจะยังคงเป็นไอน์สไตน์ที่เปลี่ยนโลกได้อยู่ไหม มาลองกันดูค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ อายุ สี่สิบ ปี ตื่นเช้าขึ้นมาในยุค สองพันยี่สิบห้า เขาไม่มีชื่อเสียง ไม่มีรางวัลโนเบล ไม่มีสมการ E เท่ากับ เอ็ม ซี ยกกำลังสอง อาจจะเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่ง ที่เคยฝันอยากจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ แต่ชีวิตพาให้เขาไปทำงานออฟฟิศ ทำอะไรที่ไม่ใช่ตัวเอง และสมมุติว่าเขาเพิ่งจะลาออกจากงานประจำ เพราะรู้สึกว่ามันต้องมีอะไรที่มากกว่านี้ ในยุคนี้การเป็นนักวิทยาศาสตร์ไม่ใช่แค่เรื่องของสมองอย่างเดียวแล้วค่ะ ไอน์สไตน์อาจจะต้องเจอกับโลกที่มันหมุนเร็วเกินไป มีข้อมูลอย่างล้นหลาม อินเทอร์เน็ตเต็มไปด้วยบทความวิชาการ พวกบล็อก วิดีโอ หรือ ติ๊กต็อก เกี่ยวกับฟิสิกส์ เขาจะเริ่มจากตรงไหนก่อนดี นอกจากนี้ยังต้องเจอกับการแข่งขันที่ดุเดือด นักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ๆ มีเครื่องมือ เอ ไอ ช่วยวิจัย มีทีมงาน มีเงินทุน เขาจะสู้ยังไงในวัย สี่สิบ และที่สำคัญนะคะ เขาอาจจะเกิดความสงสัยในตัวเองว่า ฉันอายุ สี่สิบ แล้ว เริ่มใหม่ตอนนี้มันจะทันหรอ คนอื่นเขาไปไกลกันหมดแล้ว ฉันเชื่อว่าไอน์สไตน์ก็คงรู้สึกเหมือนเราหลายๆคนเลยล่ะค่ะ รู้สึกว่าตัวเองเริ่มช้าไป หรือกลัวว่าโลกจะลืมเขา คำถามต่อมาคือแล้วไอน์สไตน์จะทำยังไงล่ะ จากสิ่งที่เรารู้เกี่ยวกับเขานะคะ ไอน์สไตน์ไม่ใช่คนที่จะยอมแพ้อะไรง่ายๆ เขาเคยเขียนเอาไว้ว่า คนที่ไม่เคยทำอะไรผิด คือคนที่ไม่เคยลองทำอะไรใหม่ๆ ดังนั้นถ้าเขาจะต้องเริ่มใหม่ ฉันคิดว่าเขาน่าจะทำแบบนี้ค่ะ ไอน์สไตน์เป็นคนที่หลงไหลในคำถามง่ายๆ เช่น ถ้าเรานั่งบนแสงได้มันจะเป็นยังไง ในยุค สองพันยี่สิบห้า เขาคงจะเริ่มจากการหาคำถามที่ตัวเองอยากรู้จริงๆ ไม่ใช่ตามเทรนด์ เขาอาจจะสมัครลงเรียนคอร์สเรียนออนไลน์ฟรี ตามที่ต่างๆ เพื่ออัปเดตความรู้ฟิสิกส์สมัยใหม่ หรืออาจจะเริ่มจากการอ่านงานวิจัยล่าสุด แล้วถามตัวเองว่า อะไรที่โลกนี้ยังไม่เข้าใจ ไอน์สไตน์ฉลาดและปรับตัวเก่งมากค่ะ เขาคงจะไม่กลัว เอ ไอ หรือเครื่องมือใหม่ๆ เขาอาจจะใช้ เอ ไอ อย่าง Grok Claude หรือ ChatGPT ช่วยวิเคราะห์ข้อมูล หรือใช้ Python สร้างโมเดลจำลองทฤษฎีของเขา เขาคงจะสมัคร X และโพสต์ถามความคิดเห็นจากนักฟิสิกส์ทั่วโลก หรือแชร์ไอเดียเล็กๆ เพื่อให้ดูว่าคนสนใจอะไร ในอดีต ไอน์สไตน์เคยเขียนจดหมายถึงนักวิทยาศาสตร์คนอื่นๆ เพื่อแลกเปลี่ยนความคิด และในยุคนี้เขาก็คงจะไปสัมมนาออนไลน์ เข้าร่วม Discord หรือ Reddit ในชุมชนฟิสิกส์ เขาอาจจะเริ่มเขียนบล็อกหรือทำ YouTube เพื่ออธิบายแนวคิดฟิสิกส์แบบง่ายๆ เพื่อสร้างชื่อเสียง หลังจากที่ไอน์สไตน์โด่งดังและมีชื่อเสียง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ถือว่าเป็นปีที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลค่ะ ตอนนั้นเขาอายุได้ ห้าสิบสี่ ปีแล้ว เป็นศาสตราจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในยุโรป มีตำแหน่งการงานที่มั่นคง มีบ้านสวยๆในเบอร์ลิน มีชีวิตที่เพียบพร้อมสมบูรณ์ แต่แล้วเมื่อฮิตเลอร์ขึ้นสู่อำนาจ สถานการณ์บ้านเมืองก็เปลี่ยนไป ไอน์สไตน์ที่เป็นชาวยิวและมีความคิดเห็นทางการเมืองที่ไม่ตรงกับระบบนาซี ก็ต้องตัดสินใจอย่างเจ็บปวด เขาต้องทิ้งบ้าน ทิ้งมหาวิทยาลัย ทิ้งเพื่อนฝูง ทิ้งทุกอย่างที่คุ้นเคย หนีไปอเมริกา คิดดูสิคะ คนที่เคยเป็นดาวเด่นของยุโรป ต้องมาเป็นแค่ผู้อพยพในดินแดนใหม่ ไม่รู้ภาษาดีพอ ไม่รู้จักใคร ไม่มีเครือข่าย เขาได้ตำแหน่งงานตำแหน่งหนึ่งในนิวเจอร์ซีย์ แต่นั่นก็ไม่ใช่การเริ่มต้นที่ง่าย เพราะวัฒนธรรมการทำงานที่ต่างกัน สภาพแวดล้อมก็ใหม่ทั้งหมด ในจดหมายที่เขาเขียนถึงเพื่อนๆในช่วงแรกๆ เขาเขียนว่า ฉันรู้สึกเหมือนนกที่ถูกย้ายจากป่าไปอยู่ในกรง แต่รู้ไหมคะ สิ่งที่ไอน์สไตน์ทำในช่วงเวลานั้น กลายเป็นบทเรียนชีวิตที่สำคัญมาก เขาไม่ได้หยุดงาน แต่เปลี่ยนมุมมอง แทนที่จะมองว่าตัวเองเป็นคนที่ล้มเหลวหรือถูกไล่ออก แต่เขากลับมองว่านี่เป็นโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ด้วยมุมมองใหม่ เขาเริ่มทำงานในสิ่งที่เขาอยากทำมานาน ก็คือทฤษฎีสนามรวม ที่พยายามจะเชื่อมทุกแรงในจักรวาลเข้าด้วยกัน เขาใช้ความเดียวดายเป็นเครื่องมือคิด ในอเมริกา เขาไม่ต้องเข้าสังคมมาก ไม่ต้องไปงานเลี้ยง ไม่ต้องเสียเวลากับเรื่องที่ไม่จำเป็น ทำให้เขามีเวลาคิดได้อย่างเต็มที่ เขาเขียนเอาไว้ว่า ความสงบที่นี่ทำให้ฉันได้ยินเสียงจากจักรวาลชัดเจนยิ่งขึ้น เขาเปลี่ยนจากการแข่งขันเป็นการแบ่งปัน ในยุโรปเขาต้องแข่งขันกับนักฟิสิกส์คนอื่นๆ แต่ในอเมริกาเขากลับเริ่มช่วยสอนนักศึกษา ช่วยเหลือนักวิทยาศาสตร์ผู้อพยพคนอื่นๆ เขาใช้ความรู้และประสบการณ์ของตัวเองเป็นของขวัญให้กับคนรุ่นใหม่ อย่างที่เรารู้กันดีอยู่แล้วนะคะว่าไอน์สไตน์เคยล้มเหลวหลายครั้ง เช่น การพยายามสร้างทฤษฎีรวมทุกอย่าง ถ้าเริ่มใหม่เขาคงจะบอกตัวเองว่าไม่เป็นไร ถ้ามันจะผิด อย่างน้อยก็ได้ลอง เขาอาจจะส่งงานวิจัยไปตีพิมพ์ และถูกปฏิเสธครั้งแล้วครั้งเล่า แต่เชื่อว่าเขาจะไม่หยุดทำ สมมุติว่าไอน์สไตน์ใช้เวลา ห้า ปีในการเริ่มต้นใหม่ในโลกยุคปัจจุบัน เขาอาจจะไม่ดังเปรี้ยงปร้างเหมือนเมื่อก่อน แต่เชื่อว่าเขาจะสร้างอะไรบางอย่างที่เป็นประโยชน์ อาจจะเป็นทฤษฎีใหม่เกี่ยวกับควอนตัม หรือเครื่องมือที่ช่วยให้คนทั่วไปเข้าใจฟิสิกส์ได้ง่ายขึ้น หรือบางทีเขาอาจจะเป็นครูที่จุดประกายให้เด็กๆรักวิทยาศาสตร์ ที่สำคัญคือเขาจะไม่ยอมให้อายุ หรือความกลัวมาหยุดเขาได้อย่างเด็ดขาด จากเรื่องราวของไอน์สไตน์ที่เราจินตนาการกัน สิ่งที่เห็นได้ก็คือ ความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุหรือจุดเริ่มต้นเสมอไป มันเกี่ยวกับทัศนคติและการลงมือทำ อีกอย่างการเริ่มต้นใหม่ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอย่างที่คิด ในทางจิตวิทยาสิ่งที่เขาทำเรียกว่าการเติบโตจากประสบการณ์ที่ยากลำบาก แทนที่จะมองการเปลี่ยนแปลงเป็นความสูญเสีย แต่เขามองมันเป็นโอกาส นอกจากนี้แนวคิดเรื่อง Growth Mindset ก็บอกเอาไว้ว่า คนที่เชื่อว่าตัวเองพัฒนาได้ จะกล้าลองสิ่งใหม่ๆ แม้ว่าจะเจอความล้มเหลว ไอน์สไตน์ก็น่าจะเป็นคนแบบนี้ค่ะ เขาไม่ยึดติดว่าฉันต้องเก่งตั้งแต่แรก แต่เขาเรียนรู้จากความผิดพลาด อีกอย่างการเริ่มต้นใหม่ตอนอายุ สี่สิบ มันคือการที่ไอน์สไตน์พยายามค้นหาคุณค่าของตัวเอง ไม่ใช่แค่เพื่อชื่อเสียง แต่เพื่อตอบคำถามว่าฉันเกิดมาเพื่ออะไร สิ่งที่เราจะนำไปใช้ได้จากการจำลองความคิดของไอน์สไตน์ที่เราคิดกันมาก็คือ ข้อที่หนึ่ง การเริ่มจากจุดเล็กๆ ไม่ต้องรอให้พร้อม ไอน์สไตน์อาจเริ่มจากการอ่านบทความบทความหนึ่งในเว็บไซต์หนึ่ง หรือลงคอร์สออนไลน์สั้นๆ เพื่อเปิดทางความรู้ใหม่ของเขา ข้อที่สอง ใช้สิ่งที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์ ปัจจุบันเรามีเครื่องมือหรือเทคโนโลยีดีๆ คอยช่วยเหลือเรามากมาย ทั้งแบบฟรีและแบบเสียตังค์นะคะ ข้อที่สาม ยอมรับว่าเราไม่ได้รู้ทุกอย่าง และการที่เรายอมรับว่าเราไม่รู้ มันก็ไม่ได้น่าอายหรือเสียหน้าอะไรเลยนะคะ มันเป็นเรื่องปกติเสียด้วยซ้ำ เพราะแม้แต่ไอน์สไตน์เองก็ต้องเรียนรู้ใหม่เหมือนกัน ถ้าเขาเริ่มใหม่ตอนอายุ สี่สิบ และข้อที่สี่ อย่ากลัวคำว่าสายเกินไป อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลข คนเริ่มก่อน คนเริ่มทีหลังอาจจะมีข้อแตกต่างกัน ที่ใครมีโอกาสสำเร็จก่อนกัน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ วันนี้คุณได้เริ่มมันแล้วหรือยัง การจินตนาการว่าไอน์สไตน์เริ่มต้นใหม่ตอนอายุ สี่สิบ ทำให้ฉันรู้สึกว่าไม่มีคำว่าสายเกินไปจริงๆค่ะ สิ่งที่ทำให้ไอน์สไตน์เป็นไอน์สไตน์ไม่ใช่แค่สมองของเขา แต่เป็นความอยากรู้อยากเห็น ความกล้าที่จะลอง และความไม่ยอมแพ้ การเริ่มต้นใหม่ไม่ใช่เรื่องของอายุ แต่เป็นเรื่องของใจ จะ สี่สิบ ปี ห้าสิบ ปี หรือแม้แต่ หกสิบ ปี ก็ไม่ใช่สิ่งที่จะมาขวางเราได้ ถ้าเรามองโลกในแง่ที่ถูกต้อง และถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าเรายังไม่ไปถึงเป้าหมายในชีวิต ลองถามตัวเองดูนะคะว่า อะไรที่ฉันอยากรู้ อยากลอง แต่ยังไม่ได้เริ่ม เมื่อได้คำตอบมา ก็ลงมือทำมาเลยค่ะ อาจจะเป็นการเรียนทักษะใหม่ เริ่มงานอดิเรก หรือแค่เขียนความฝันของตัวเองลงในสมุด ทุกก้าวเล็กๆเหล่านี้ มันนับเป็นก้าวแรกของความสำเร็จทั้งนั้นเลยนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนๆทุกคนกล้าที่จะริเริ่มอะไรใหม่ๆ ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ เพราะถ้าไอน์สไตน์ทำได้ เราก็ทำได้เหมือนกัน ขอบคุณทุกคนที่ฟังกันจนจบเลยนะคะ หวังว่าเรื่องราวของไอน์สไตน์จะจุดประกายอะไรบางอย่างในใจทุกคน ถ้าคุณมีเป้าหมายที่อยากเริ่มใหม่ หรือมีเรื่องราวเจ๋งๆอยากแชร์มาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ หรือถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากติดตามเอาไว้ด้วยนะคะ ตอนหน้าเราจะไปสำรวจเรื่องราวของบุคคลอื่นๆในประวัติศาสตร์ แล้วจับเขามาเจอกับโลกยุคใหม่ แล้วมาวิเคราะห์กันดูค่ะว่าเขาจะทำยังไง เจอกันค่ะ